สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมพริกค่ะ ต้นเขาจะดูเล็กๆไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เพราะว่า เราได้พันต้นพันธุ์เข้ามานะคะ ตอนที่ว่าต้นพันธุ์เขาเนี่ยอายุมากแล้ว คือว่าต้นต้นพันธุ์แก่แล้วอะ เริ่มมีดอกแล้ว ตอนที่เอามาครั้งแรกอะ ก็ ปลูกลงไป นี่ก็ได้ประมาณน่าจะ ไม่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 ถึงไม่ถึงประมาณสักครึ่งเดือนสิบห้าวันหรือยี่สิบวันประมาณเนี้ยนะคะเขาไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่า ไม่ได้จด วันที่ปลูกเอาไว้แน่นอน แต่ก็คือว่าตอนที่เอามาปลูกเนี่ยเขาเริ่มเป็นดอกแล้ว แล้วก็เอาลงมาปลูก ต้นก็จะยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็บำรุงเขาไปเรื่อยๆดูก่อนนะคะ เม็ดเขาก็สวยอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่ ต้นนี้เม็ดจะยังไม่ใหญ่นะคะ เม็ดจะยัง เล็กอยู่เพราะว่า ออกดอกทีหลัง แต่ที่แน่ๆมีมด มาเดินกันอีกแล้วเนี่ย มดนี่จริงๆเลยนะ เดี๋ยวก็จะเอา โรคมาให้ ต้นนี้ยังไม่มีค่ะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่ เพิ่งจะเริ่มออกดอก อ่า ต้นนี้ก็จะประมาณ ก็คือต้นอื่นๆก็จะประมาณเท่านี้นะคะ ตอนที่เอาเขามาปลูก ก็คือมีดอกแบบนี้แล้ว ปลูกได้ไม่นานเท่าไหร่ก็เป็นเม็ดแล้ว แต่ต้นนี้ก็คือตอนที่แรกมาเขายังเล็กอยู่ยังไม่มีดอก พอมาลงปลูกแล้วก็เลย ออกดอกไวค่ะ ต้นก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่าเขาแคะแกนก็เรียกเรียกเรียกว่าแคะแกนได้นะคะ ตอนที่เอาเขามา ต้นเขาจะยาวๆยาวๆเรียวๆ อันนี้ก็พอลงมาปลูกแล้วก็เออเขาก็แตกกอแตกยอดแตกกิ่งออกมาพอสมควรอยู่ ก็มีหลายต้นอยู่นะคะที่มาปลูกก็แถวนู้นสาม ยี่สิบ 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 ยี่สิบต้นได้ นี่นะคะ ก็แลดูเขาดกดีอยู่ค่ะ ออกดอกเยอะ มีเม็ดเยอะ ต้นนี้นี่ก็ดกอยู่นะคะนี่ ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ค่ะ ดอกเพิ่งเริ่มออก แล้วก็มีโรยเป็นเม็ดบ้างแล้วเล็กน้อย ส่วนก้านนี้นี่คือเม็ดใหญ่แล้ว ตอนที่เอามาปลูกที่แรกคือก้านนี้ออกดอกเป็นดอกแล้ว <laughs> ช่วงนี้จะไม่มีแมงวันทองอะนะคะ ไม่มีแมลงวันทองกวนเม็ดเขาก็คิดว่าน่าจะได้สุก แล้วก็ได้กิน เพราะปกติเมื่อก่อนเคยปลูกมานี่ พอเม็ดเขาแดง ก็จะเน่า ก็สาเหตุก็มาจากแมลงวันทองนะคะ มาเจาะมาไข่ใส่เอาไว้ พอเม็ดเขาแก่ ไข่ของแมงวันทองก็ฟักตัวพอดีออกมากินเม็ดพริกของเรา เม็ดพริกของเราก็เลยเน่าเสีย แต่ชุดนี้คิดว่าน่าจะยังไม่มีนะคะ แมงวันทอง เพราะว่าประนอมลองดักที่ต้นชมพู่นะคะ ไม่มีเข้าไปติดที่ในขวดที่ดักเอาไว้เลย ก็คิดว่าช่วงนี้เขาคงไม่มี ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกัน ไปแล้วไปรับก็ดีไม่ต้องกลับมา <laughs> จะได้ไม่มารบกวนผักของเรา พริกเราจะได้ได้ผลดี ได้เก็บเม็ดสีแดง เมื่อก่อนที่ปลูกนี่ก็คือเม็ดสีแดงนี่ก็พอเก็บไปแล้วก็ต้องไปเลือกไปคัดอีกอ่ะ จะเสียซะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเลยจริงๆ เพราะว่าเก็บไปได้ อ่า กระแป๋งหนึ่งเนี้ย พอเราไปเลือกแล้ว จะได้ของดีอยู่แค่ครึ่งกระแป๋ง อีกครึ่งกระแป๋งต้องทิ้ง เพราะว่าเน่า แล้วก็จะมีตัวหนอน เอ่อ เดินกันยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลย ก็หวังไว้ว่าชุดนี้คงจะไม่มี เพราะว่าจะดักก็จะลองดักเขาไว้อยู่บ่อยๆ เขามีมาเมื่อไหร่ก็คงจะ ติดกับดักแล้ว จะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ติดสิ เพราะว่าปกติแล้วที่เคยเคยดักอยู่ เขาก็จะติดอยู่นะ เขาก็จะมาเข้า เราจะใช้ใบกะเพรานะคะ ดัก ถ่ายใกล้ๆเขาก็จะดูสวยดีนะคะ เม็ดพริก ก็เพื่อนๆก็ชมพริกกันไปนะคะ ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วค่ะ ก็เลยต้องเริ่มรดน้ำแล้วเนี่ย พรวนดินที่โคนเขา แล้วก็รดน้ำ หญ้าก็เลยไม่ตาย ก็มีตายบ้างนะคะ ตายบ้างรอดบ้าง เดี๋ยวเราก็ถอนเอาอีกทีนึง ไม้ที่ปักต้นเขานี่ เดี๋ยวน่าจะต้องได้เปลี่ยนใหม่ ไม้นี้เล็กเกินไป เดี๋ยวถ้าเกิดต้นเขาโตใหญ่แล้ว จะอาศัยไม่ได้ เพราะต้นพริกถ้าต้นพริกโตแล้วนี่เขาก็โดนลมโดนอะไรหน่อยเขาก็จะล้มก็จะหักเหมือนกันนะ แล้วก็ กิ่งถ้าเกิดว่าเขามีมีเม็ด ดก กิ่งเขาก็อาจจะหักได้ถ้าเราไม่มีไม้ค้ำ ก็คงจะต้องเปลี่ยนไม้ใหม่ที่อันใหญ่กว่านี้ อันนี้เอาแค่กิ่งไผ่เล็กๆ <laughs> มาปักไว้นะคะ ใช้แค่กิ่งไผ่เล็กๆมาปัก ก็คือตอนนั้นต้นเขายังเป็นแบบต้น เรียวๆไง ก็ไม้เล็กๆก็โอเค ค้ำอยู่ แต่ตอนนี้คงไม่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 ได้แล้ว นี่ไง เริ่มมาแล้ว เพี้ยแป้งเนาะ น่าจะเป็นเพี้ยแป้ง เดี๋ยวต้องได้จัดการ หาอะไรมาไล่แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่มารับชมให้จนจบคลิปนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ